โดยนายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีนะครับให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญให้คู่กรณียื่นบัญชีรายชื่อพยานหลักฐานในคดี สี่สิบ สวร้องให้วินิจฉัยสถานภาพนายกรัฐมนตรีว่า ศาลได้ส่งรายชื่อพยานเพิ่มเติมนะครับดังนั้นขอให้เป็นดุลพินิจของศาลรัฐธรรมนูญพร้อมทั้งยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะชิงลาออกจากตำแหน่งก่อนที่ศาลจะตัดสินครับ
ไม่เคยได้ยินด้วยครับและไม่เคยคิดด้วยครับ
แล้วเรื่องยุบสภาก็ไม่เคยมีแนวความคิด
ไม่ไม่เคยคิดครับ
ทุกอย่างก็คือว่าไปตามกระบวนการของ
ว่าไปสู่กระบวนการครับไม่ไม่มีการใช้วิธีการพิสดารในการหนีครับไม่มีครับอย่างที่ผมเรียนนะครับเรามาในฝ่ายบริหารถ้าเกิดฝ่ายนิติบัญญัติหรือฝ่ายตุลาการมีข้อข้องใจกันหน้าที่ผมก็ต้องเสนอนะครับแล้วก็ยอมรับน้อมรับคำตัดสินครับ
ท่านนายกยังให้สัมภาษณ์ถึงการจัดรายการคุยกับเศรษฐาว่าได้ทำการอัดเทปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนเนื้อหาในรายการจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนั้นขอให้ติดตามรับฟังกันในรายการ ขณะที่กรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีระบุถึงคนที่อยู่ในป่าเป็นการพาดพิงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนั้น หัวหน้า ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับบอกว่าไม่ได้ให้ความเห็นนะฮะกล่าวแต่เพียงว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้กล่าวพาดพิงและส่วนตัวก็ให้ความเคารพพลเอกประวิตรในฐานะอดีตรองนายกรัฐมนตรีและอดีตผู้บัญชาการทหารบก
ค่ะ
พอพูดถึงพลเอกประวิตรนะครับนี่ครับ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับท่านไปร่วมลงนามเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่สามสิบสาม แน่นอนว่าถูกผู้สื่อข่าวถามถึงกรณีนี้กรณีที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับระบุถึงคนที่อยู่ในป่าพยายามจะทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างพรรคร่วมรัฐบาล พอถามไปแบบนี้ปรากฏว่า พลเอกประวิตรท่านปฏิเสธที่จะตอบคำถามทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามเดินขึ้นรถเดินทางกลับทันทีครับ